ใช้รถเทสลานะครับถ้าเกิดเห็นหลังคาที่มันแบบ slope เพื่อแบบความหรูหราของกระจกมันคือความรวย
ไม่ได้โง่ใช่ไหม
ไม่ได้โง่เพราะว่าเราตั้งใจซื้อเทคโนโลยี
ส่วนต่างก็ประมาณ1.4 ล้านนะฮะที่ดอยอยู่
ซื้อเท่าไหร่นะแบงค์ซื้อ
369
ตอนนี้เปิดมาเหลือ1.7 ล้านกับ1.9 ล้าน
ไม่ถือว่าดอย
ดอย
ไม่ถือว่า
ต้องแต่เป็นรถไฟฟ้า
แล้วตั้งแต่ใช้มาเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยชินกับรถน้ำมันแล้วนะพอไปขับรถน้ำมันแล้วแบบมึนหัวแบบว่าต้องเบรกเองด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ว่าเฮ้ยมันแบบมันก๊อกแก๊กมากจริงหรือเปล่า
นี่ไหนลองเคาะดิ แน่นนะไม่แย่ทุบได้เลยเนี่ย โล่ง
โลอ่ะทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกนะฮะ
เราจะลองกันพร้อมกันนะครับพร้อมแล้ว
หนึ่ง
3 2 1 ไป
โอ้ยโอ้ย
กี่วิกี่วิ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bankky Kitipat สุดยอดมากวันนี้รายการชาวดอยชาวดอย
ครับ
อย่างที่ทุกคนรู้กันเพราะว่าแบงก์ก็
อืม
ใช้รถเทสลานะครับถ้าเกิดเห็นหลังคาที่มันแบบ slope เพื่อแบบความหรูหราของกระจกมันคือความรวย
ไม่ได้โง่ใช่ไหม
ไม่ได้โง่เพราะว่าเราตั้งใจซื้อเทคโนโลยีวันนี้เราก็ต้องรับแขกรับเชิญ3อีกคนนึงแอบอยู่ก็คือหมอบิว
สวัสดีครับ
ณภัทร
สวัสดีครับผม
จากช่องณภัทร NP เข้าไปดูได้เป็นไงเป็นการ
<laughs>
เฮียก็คือไปช่องณภัทรแล้วเกิดแบบอยากดูความแบบ
จังไรอะ
เถื่อนจังไรจังไรแบบ อะไรเงี้ย
ก็คือช่องนี้
ช่องนี้ <laughs> ก็จริงๆบิวใช้ Tesla Model 3 เหมือนกัน
ใช่ครับ
วันที่บิวซื้อก็คือวันที่เราจะออกเหมือนกันนะเราบอกอุ้ยดีไหมก็เลยทักไปอะไรเงี้ย
เออใช่แบงค์ทักมา โอ้ยเต็มที่เลยครับดีมากมันแรงมาก
ดีมากมันอย่างนั้นอย่างนี้
มันก็ดีจริง
ก็ดีไม่ได้ว่า
ส่วนต่างก็ประมาณ1.4 ล้านนะฮะที่ดอยอยู่
ซื้อเท่าไหร่นะแบงค์ซื้อ
369
ตอนนี้เปิดมาเหลือ1.7 ล้านกับ1.9 ล้าน
ซื้อรถได้คันนึงเลยอ่ะไอ้ที่ดอยไปอ่ะจริง
จริง เนี่ยสามารถซื้อยี่ห้อตัวอักษรย่อ3ตัวอีกคันนึงได้เลยนะต้อง
เออ
แล้วตั้งแต่ใช้มาเราก็เลยแบบ
แต่เป็นรถไฟฟ้า
ไม่ค่อยชินกับรถน้ำมันแล้วนะพอไปขับรถน้ำมันแล้วแบบมึนหัวแบบว่าต้องเบรกเองด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้พอมัน
อ่ะ
one pedal มันรู้สึกมันไม่ต้องมานั่งแบบเปลี่ยนแป้น มันแบบ
ประหยัดผ้าเบรกด้วยเนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าพอเราไปขับรถน้ำมันอ่ะเราจะชนนะเพราะเราอ่ะติด one pedal แล้วพอเราไปขับรถน้ำมันเราปล่อย
เบรกไม่ทัน
one pedal ปุ๊บมันก็ไม่เบรกไงแล้วคือจะสอยตูดหลายรอบแล้ว
อย่างนั้นเรียกว่ามึงโง่ค่ะมึงโง่ค่ะ
กระแดะ
ทำไมถึงซื้อ Tesla Model 3
เพื่อนบิวเพื่อนบอกว่าดี ก็เลยซื้อเพราะตอนนั้นอะรถน้ำมันมัน7 ปีแล้ว
อยากลองอะไรใหม่ๆ
มันไม่ใหม่อ่ะมันโคตรล้ำอ่ะ
โอ้ย
ตอนนี้มันก็ยังล้ำอยู่
ขิง
อวยป่ะอวยป่ะ
ตอนนั้นที่เขาขายเขาบอกว่า ตัวเทสลาจะมาอีกนาน
อ๋ออันนี้คือเมื่อไหร่นี่คือเมื่อไหร่
เมื่อกลางปี
65เนี่ยนะ
เออ
6 65ปีนี้
65 65
65 65
65 22อ่ะเราใช้แต่ 22
เออแต่คันของแบงค์ไป wrap มา
แรปมา
แรปมาฮะ
สี
โจโจโจว่าจะไม่มีใครเล่นแหละกูต้องเล่นเองคนเดียวนี่แหละ
เลสีอะไรนะ
อะไรนะ
โจโจแรปไงโอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อแล้ว
มึงทำกูเสีย self เลยอีพัท
อ๋อ
เออ
คือต้องรัด belt
คาด belt ก่อน
ต้องคาดเบรก
กูคาดอยู่มึงอะคาด
อ๋อเหรอข้างหลังเหรอ
เทสลามันฉลาดครับมันคือคอมพิวเตอร์ที่มีล้อเพราะฉะนั้น พอนั่งไปปุ๊บอะเราไม่คาด belt อะทุกที่นั่งนะมาร้องหมดเลยอ๋อแต่จริงๆเราทำไอ้นี้ได้นี่หว่า
แบงค์มันไม่ล็อกอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เราปรับว่ามันเป็นนี่ไงที่นั่งเด็ก
ใจหายอยู่
แล้วการขับเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันนิ่มไหมหรือว่า
อ่ะมึงนั่งแล้วมึงมานิ่มมาละ
นี่ไหมเออ
รู้สึกว่ามันนิ่มกว่าหน่อยนึงนะคือเวลาลงหลุมมันไม่ปั้งปังปังปังอ่ะ ไม่ใช่ จริงๆเพราะช่วงล่างเอ็มมันจะแข็งกว่าไง
<laughs>
ความแข็งความนิ่มอ่ะมันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนเหมือนอาหารนะร้านนี้ผมบอกว่าอร่อยคุณบอกว่าไม่อร่อยมันก็คือลิ้นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่
อืม ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับถ้าเกิดใครเทียบกับพวกเบนซ์ BM ที่แบบนิ่มๆหน่อย luxury หน่อยเทสลาแข็งกว่า
การประกอบเทียบกับ เบนซ์เทียบกับ BM เป็นยังไงบ้างเพราะว่า
ไม่แย่
คุณใช้มาแล้วเพราะว่าหลายคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยมันแบบมันก๊อกแก๊กมากจริงหรือเปล่า
ไม่แย่ ไม่น่าลองเคาะดิ แน่นนะไม่แย่ทุบได้เลยเนี่ย
อ่ะฟิล
<laughs>
มันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรบ้างไหม
ละเอียดอะไรขนาดนั้น ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีมี
มีไหม
ไม่มีแต่ว่ามันจะ
ไหมมีไหม
แคมรี่มี
มี
เฮ้ย
จริงเหรอเฮ้ย
<laughs> แคมรี่มีเข้าใจว่าพอมันเป็นรถไฟฟ้าแล้วมันเงียบ
เงียบครับ
อืม
มันไม่มีเสียงเครื่องยนต์ทำให้เสียงข้างนอกมันแบบชัดเสียงแบบล้อบนถนนอะไรเงี้ยมันก็ชัดขึ้น
อืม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 
ชัดมาก
ถูกไหม
ใช่ใช่
120มันคือแบบฮึดฮึดฮึดมาแล้วอะ
เออชัดเลยใช่ไหม
อืมโอเค
แล้ว space การนั่ง legroom headroom อะไรเงี้ย
อุ้ยดีถือว่ากว้างเลย
สำหรับคนตัวเท่าเรานะผมว่า legroom ข้างหลังอะโอเค
ประมาณ 170กว่าๆประมาณนี้
เป็นคนตัวน่าตัวเล็กน่ารัก
กว่าด้วยเหรอ
ครับ
แล้วก็
ตัวเล็กน่ารักตัวเล็กน่ารัก
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
จุด0.1ก็กว่านะเฮ้ยผมว่า
ร้อย
legroom สำหรับคนประมาณ170อะโอเคแต่ถ้าเกิดคนสูงกว่านั้นต้องยอมรับว่าอึดอัด
ตรงนี้ เหลือเยอะเลยนะตรงนี้ครับสองสาม
เหลือเยอะ
เคยลุยน้ำไหม
เคย
เคยครับ
ถึงขนาดไหนเพราะว่าบิวทำงานช่องเก้า
ไอตรงนั้นนะไม่เท่าไหร่ประสบการณ์ที่พีคมากหน่อยก็คือสะพานกลับรถแถวๆตรงเส้นพระรามเก้าอ่ะ
อยู่ อ๋อมัน
พัฒนาการพระรามเก้าอ่ะคือประมาณว่าน้ำเหินขึ้นมาปิดโลโก้
จุ่ม
เหรอ
ลง
จุ่ม
ก็คือปิดกระโปรงหน้าขึ้นมา
ลง ใช่แล้วน้ำก็คือแบบกระเซ็นขึ้นมาจนถึงข้างหน้าตรงเนี้ย
รอด
รอดสิครับผมรอดสิครับโอ้ถ้า
เสี่ยวไหมตอนนั้นเสี่ยวไหม
โอ้โห ขนลุกอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดพัดไปดูใต้ท้องรถเทสลามันจะเป็นแผ่นอันหนึ่งปิดแบบปิดแบบปิดเลยนะ
ถูกไหม
ปิดเรียบเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรให้เห็นใต้
ใต้ท้องไม่เห็นโครงสร้างเลยคือเป็นแผ่นเหล็กปิด
หนึ่งแผ่น
ไม่ใช่
ลอง0 ถึง 100กันว่ามันแรงอย่างที่โอเคเปล่า 4.4
จะมีไหม แต่ว่าตรงนู้นมันสุดแล้วมันตายเลยนะเราไปที่อื่นไหม
เออไปที่อื่น <laughs> ชน
ตายเลยนะถ้าเบรกไม่อยู่อ่ะ ท่านยมบอกมาเร็วกว่าที่คิด
ไม่เบรกเลยนะโยม
<laughs> โอเค
เราจะลองกันพร้อมกันนะครับพร้อมแล้ว
หนึ่ง
3 2 1 ไป้าย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ย
กี่วิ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 
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วร้อยยัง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 
กี่วิกี่วิ
ร้อย
ร้อย ประมาณ5 วิ
อย่างที่บอกบิวอ่ะบิวบอกว่าหน้า
ชะโงกหน้ามา
มาดูแล้วพอเขากดปุ๊บก็
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ของก็ ของ มันก็เลยซื้อเลยไงที่บิวบอกอ่ะ
จริงจริงจริง
จริงประมาณนี้แต่ว่าบิวก็เลยบอกว่าเนี่ยซื้อเลย
ปวดหลัง
เออ
มันหงายจริงมันหงายจริง
เออมันหงายมัน
Enhanced Autopilot
มันดียังไง
ใช่
ขออภัยฮะ มันดียังไงเหรอ
มันดียังไง มันมาแบบไหน
มันมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นครับ
ไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลย
เช่น ฮะ
อะไรอยู่วะ
ไปเลยไปเลย
อะไรอ่ะ
ต่อเลยต่อเลย
เอาต่อกลับมา part วิชาการนะ
อ่า
สมมุติเราเปิด Auto Pilot อยู่แล้วเรามี Enhanced Step AP นะครับพอเวลาเราจะเปลี่ยนเลนน่ะ
อืม
มันจะมี Auto Lane Change แค่เรา
ก็คือเราเปิดไฟเลี้ยว
เปิดไฟเลี้ยว
มันก็จะตุ๊กตักตุ๊กตักแล้วก็ออกให้เลย
ใช่ มันหาจังหวะออกเอง แล้วไฟเลี้ยวก็จะดับเอง
อ๋อโอเค
คือพวงมาลัยไม่ต้องจับเลยครับ
อืมอืม
อันนี้คืออันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองคือ EAP มันจะมาพร้อมกับระบบถอยจอดอัตโนมัติ เข้าซองอะไรพวกเนี้ยมันก็
ได้ซื้อไหม
ไม่ได้ซื้อไม่มีให้ซื้อ
แบงค์ซื้อไหม
ไม่มีให้ซื้อซื้อไม่ได้
อ๋อเหรอ
ซื้อไม่ได้แล้วก็อย่างที่สามที่ได้มาจากตัว
อยากซื้อก็ซื้อ
EAP ก็คือ Summon
คือ
Summon คือการให้รถมันขับเอง
เรียกรถมาเรียก
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้
รถเรียก
โห
โอ้โอ้โอ้ไม่แน่ตัวเลขไม่ชัวร์แต่ว่าในรถไม่มีคนขับคือผีหลอกอะ
รถเรียก 50หรือเท่าไหร่เมตร
ก็คือเรียกรถมาได้
เรียก
เรียก
เวลาจะแกล้งเพื่อนก็
รถมาแต่
รถมาได้
แกล้งได้
ว่าเราใช้มือถือในการ control เหมือนเป็นรถบังคับอะครับ
โอ้เหมือนเล่นเกมเลยเนาะ
อืม
เออ
สิ่งที่มาใช้ในเมืองไทยไอ้ที่จอดแคบๆอะแล้วคือจอดแล้วมึงลงไม่ได้อะ
เออไอที่จอดรถบางที่จอดรถ เหมือนผู้บริหารไม่เคยขับรถอะ
เออ
แบบเสามาบังข้างๆอะมึงแบบออกแบบยังไงให้กูออกไม่ได้ขนาดนี้วะอะไรเงี้ย
เออ
แสนกว่าบาท
120,000
จำเป็นไหมคิดว่า
120,000
จำเป็นจำเป็นมันเท่จำเป็นมันเท่
จำเป็นไหม คือเราก็สามารถกดให้มันขับเองเลย
ใช่
ใช่
เรานอนได้เลย
แค่เราว่าเราตั้งจุด A ไปจุด B แล้วที่เหลือก็คือรถจัดการหมดเลย พอเจอไฟแดง
ใช่ไฟแดงก็เบรกให้
มันก็ จอดให้ จอดตามคันหน้า
อุ้ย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 มึง
อะไรอ่ะ
ลุงเยี่ยวลุงเยี่ยวโทษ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 
ไอ้ไม่ต้องมีเนี่ยเราเรื่องที่มัน track location ได้หลายคน
ครับ
ถามมาในคอมเมนต์บอกว่า
อืม
ถ้าเกิดแฟน track location เราได้ซวยไหม
ไม่ซวยเพราะ
มันทำได้ปะ
ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณไปไหนดิ
หนึ่งแอป ไม่แต่ว่าหนึ่งแอปมันได้หนึ่งคนดิ
อ๋
อืม
มัน login ได้หนึ่งเครื่อง
อ
ไม่จริงไม่จริง
ได้หลายเครื่องเหรอ <laughs> สวยใช่ไหม อ๋องั้นก็แบบเขา
ตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
คือเขาก็สามารถรู้ได้ว่าเราทำอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย
อย่างเนี้ยรถผมจอดอยู่แถวไหนมันก็ขึ้น location ว่าเนี่ยถนนประเสริฐมนูกิจ หรือบางทีมันขึ้นเป็นบ้านเลขที่เลยนะ เท่าไหร่ทับเท่าไหร่จอดอยู่แถวไหน
จริงเหรอ
อาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าก็ใกล้เคียง
โอ้ยสวยเลยนะ
เนี่ย
อยากรู้ว่าคนที่ไม่ได้ขับเทสลาอย่างนภัสอย่างเงี้ย
<laughs> โคตรขิงอะโคตรขิง
คือ
เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันล้ำนี่นะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ มันไม่ได้ขนาดนั้นอะ
มันล้ำแบบเอื้อมถึงหรือเปล่า
เออ ใช่ใช่ใช่
ไม่ถือว่าดอย
ดอยดอย
ไม่ถือว่า
ไอ้โมเดล3ก็เหมือนแบบ ขับแท็กซี่อ่ะ
แรงมาก
อ๋อขับแท็กซี่สองคนนะมึงนับตีนด้วยนะนับตีนด้วยนะค
เฮ้ย
ไอ้แบงค์คนเดียวก็มีสี่เท้าแล้วนะ
ะนับตีนด้วยค่ะสี่เท้าที่คืออะไรท่าหมาท่าหมาเหรอ
แต่ว่า
แล้วโกะอะโกะรู้สึกเรียกโกะออกมาออกช่องด้วยได้ไหมโกะรู้สึกว่าเทสลาเป็นไงแบบ
นั่งสบายนะใช่
ไม่สบายเพราะมึงขับนี่แหละอีแบงค์
อะไรนะไม่
อันนี้คือความในใจ
ไม่ใช่นั่งสบายแล้วก็แรงดีเวลาแบบ
จริง
เออ
เวลาเหยียบแล้วมันแบบพุ่งพุ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าชอบ
feel เหมือนว่าอยู่บนเครื่องจะ take off ตลอดเวลา
<laughs>
เหมือนแบบ
<laughs> มันหงายนะมันหงายมันหงายจริงถ้าแบบไม่ตั้งตัวมันหงาย
ใช่ เออแต่ว่ามันจะแบบเออมันต้องจับเอาไว้อะถ้าไม่เกาะมันก็ฟู่อย่างเงี้ย
ตอนแรกตอนถ่ายคลิปตัวเองอะก็คิดว่ามันไม่ค่อยร้อนนะ
นิดนึง
อืม
ตอนเนี้ยเริ่มละ
เรารีแอร์ว่าเราหนาวเพราะว่ามันโดนมือไง
เออ
มันเลยเย็นแล้วก็เลยรีแอร์
ไหม
แต่เชื่อไหมว่าเราใช้รถไฟฟ้าเรารู้สึกว่า support ของประเทศเราน้อย
น้อย
คือที่จอดเอยหรือ even เทคโนโลยีของที่ชาร์จเอยไม่ทันนะมึง
อืม แต่เรื่องถนนเนี่ยต่อให้แม่งเป็นรถยี่ห้ออะไรรถน้ำมันหรืออะไร
ก็
เฮ้ยเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็ต้องควรปรับปรุง
ขออ่านตรงนี้หน่อยเพราะว่าจะบอกว่าเมื่อกี้หลังจากที่เราลองให้มันแบบขับเองเงี้ยถ้าเกิดมันเจอหลุมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เบรกให้นะ
ทำไม
มันก็เสยแล้วครับผม
มันใส่
เออมันชนนะมันชนนะ
ไม่เมืองนอกไม่มีหลุมไงจริงมันคืออะไร
เออ
เนี่ยกูเล่นมุกจิ้มน้ำจุ่มมา3 รอบแล้ว ไม่มีใครจะจิ้มน้ำจุ่มกับกูเลยรถน้ำมันที่เราเคยใช้แบบ E-Class หรือ BM อะไรอย่างเงี้ยบางทีเหยียบปุ๊บมันต้องรอบู๊ดแต่อันเนี้ยก็คือเหยียบแล้วมึงหงายเลยไงมันแบบ
อืม
จะยอมอยากจะเปลี่ยนจาก Camry เป็น Tesla
ยัง รอก่อน
ถามจริงอยากรู้ถ้าตอนนั้น Tesla ออกมาราคาเนี่ยซื้อป่ะ
ไม่ซื้ออยู่คอนโดด้วยบางวันเนี่ยมันก็แบบยากกว่าไงอาจจะยากหน่อยนึกออกไหมแล้วเป็นคันที่สองในบ้านเงี้ยก็คิดว่านะ
อืม
คิดว่าแบรนด์ Tesla เทียบกับแบรนด์อะไรได้บ้างในไทย คิดว่าคู่แข่งเขาคืออะไร
มา โตโยต้าแคมรี่เนี่ยแหละหรือว่าเป็นพวกแบบ compact
BM
ยุโรปอ่ะเออ
นี่คุณดูราคาใช่ป่ะจริงๆแล้วอ่ะเมืองนอกอ่ะมันแข่งกับ
ใช่
Macan Model Y อ่ะ
อืม
มัน
มาคานใช่
คู่แข่งกับ Macan นะมันไม่ใช่
แต่ราคามันไม่เท่ากันเนี่ย
เมืองนอกเท่ากันเลยเมือง
พอชนะ
ไม่ต่างกันมากใช่ไม่ต่างกัน
นอกสู้พอชเลย
เหรอ
เออ
มีเมืองไทยนี่แหละเขาวาง pricing มาคนละแบบมันเรียกว่าคนละแบบแล้วกันไม่เรียกแปลกๆเรียกคนละแบบแล้วกันมันคือสิ่งที่เราเลยซื้อเทสลามาไงหมอ
มาคันแล้วแบงค์คันไหม
คันตลอด
แล้ว
ต้องมีคนเกา
วันที่ไปกินอาหารเกาหลีได้เกาไหม
ไม่ได้เกา
ตอนนี้ขายต่อได้ขายเท่าไหร่1.5 ล้านได้ไหม
มี
มีคนตั้งรับอยู่นะ
คนมาขอซื้อ1.7 ล้าน
1.5 ล้านโอนเลยโอนเลย
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย1.7 ล้านยังไม่ขายเลยมึงใช่กูขาย1.5 ล้านอีพัด
<laughs> เรารวยไงเลย
แล้วเราจอดไหนได้เนี่ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวหาที่จอดมีตรงนู้นอยู่เทสลาล้วนๆเดี๋ยว
เรา อัพโปรมาว่ะ
เยอะไม่ไหว
เราต้องไป เดี๋ยวเราต้องไป
ยังเดี๋ยวค่อย
insert ให้กูหน่อยดิ
ถอยรถเรานะรถเราหน้ายื่นมากเลยนะ
แต่ว่าเวลาไอ้แบงค์มันเดินเดินนะมันยื่นตลอดเลยนะ
อะไรยื่น
ค้างยื่นมึงจะบอกว่ากูยื่นก็บอกมาเลยอีพัด กูเล่นให้รอชงเนี่ยแล้วก็เนี่ยมันเป็นความสะดวกสบายที่เราได้นั่งเทสลาฝากช่องของ Bankky Kitipat ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe กดกระดิ่ง
กิ้ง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 
กิ้ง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 
ให้นั่งด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณหมอบิวแล้วก็ขอบคุณนภัสที่มาออกช่องแบงค์นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณด้วย
มีอะไรก็ไปติดตามได้ก็บิวก็มี IG ขึ้นให้ IG บิว IG พัด IG แบงค์นี่ต้องขายตัวเองด้วยนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณตูนเป็นเบื้องหลังในการทำที่เช้าหลายๆค่ายนะครับทั้ง BA เอเลซ่าเอนะครับคุณตูนทำให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ คุณณัฐพลเอดีมาไหมครับ